สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันนะคะกับรายการอาหารตะวันตกนะคะ กับดิฉันอาจารย์สันสนีทิมทอง อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะในหัวข้อในวิชาของอาหารตะวันตกเนี่ยนะคะ ก็มาถึงในหัวข้อเรื่องของขนมหวานนะคะ ซึ่งขนมหวานเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบการเลือกซื้อนะคะ แล้วก็เป็นการเตรียมพื้นฐานนะคะ ที่ควรจะต้องทราบอย่างเช่นการตีเมอแรงนะคะ หรือว่าการที่จะเตรียมพวกแป้งในกลุ่มของพายทาร์ตต่างๆ เพื่อไว้บรรจุขนมนะคะ รวมไปถึง เนื้อสัมผัสนะคะของกลุ่มของ พุดดิ้งคัสตาร์ดนะคะต่างๆ ที่เราควรจะต้องทราบว่าเนื้อสัมผัสของขนมกลุ่มนี้เนี่ยมันควรจะต้องเป็นยังไงนะคะ ซึ่งอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะว่าอาหารจานหวานในวิชาอาหารตะวันตกนี้นะคะ ก็คือจะเป็นขนมที่กล่าวถึงขนมหวานในกลุ่มพิเศษเท่านั้นนะคะ คือจะไม่ได้เป็นขนมที่มีวิธีการเตรียมที่ยุ่งยาก หรือว่าใช้วัตถุดิบมากมายนะคะ แต่จะเป็นขนมที่เตรียมง่ายๆนะคะ ให้พักไว้แช่เย็นก็เกิดการเซตตัวได้นะคะ หรือเป็นขนมที่สามารถทำแล้วก็เสิร์ฟได้ทันทีนั่นเองนะคะ แต่เราจะต้องเน้นในเรื่องของการจัดตกแต่งจานนะคะ หรือว่าจะต้องคำนึงถึงว่า เนื้อสัมผัสนะคะ เวลาที่เราจัดจานไปแล้วเนี่ยผู้บริโภคหรือว่าผู้รับประทานนะคะ เขาทานจานนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ texture หรือว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยแบบไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นมีนุ่มนะคะ มีความเหนียว มีความกรอบนะคะ ต่างๆ เหล่านี้ก็คือจะต้องมีเนื้อสัมผัสเหล่านี้ค่ะ อยู่ใน1จานเดียวกัน นั่นก็คือขึ้นอยู่กับการ create หรือว่าการจัดจาน การรังสรรค์ของเชฟ หรือว่าของพ่อครัวต่างๆนะคะ ที่จะทำออกมาให้จานขนมหวานที่เป็นจานสุดท้ายเนี่ยเกิดความประทับใจนะ เพราะว่าในการที่เสิร์ฟอาหารเป็นเซตเมนูเนี้ยตัวขนมหวานถือว่าเป็นจานสุดท้ายนะคะ ที่ใช้ในการเสิร์ฟอาหารแบบเซตเมนูนะคะ ซึ่งขนมหวานในที่นี้นะคะ เราจะขอแบ่งนะคะ แล้วก็แบ่งตามวิธีในเรื่องของการจัดเสิร์ฟนะคะ ก็คือเสิร์ฟแบบร้อนนะคะ เสิร์ฟแบบเย็น แล้วก็ขนมหวานที่เสิร์ฟแบบแช่แข็งนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเสิร์ฟแบบร้อนนะคะ มีขนมอะไรบ้างนะคะ ขนมหวานนะคะ ที่มีวิธีการเสิร์ฟแบบร้อนเนี่ยคือเราจะเสิร์ฟขณะที่อุณหภูมิของตัวขนมเนี่ยยังร้อนนะคะ อาหารจานหวานประเภทนี้เนี่ยเมื่อทำเสร็จใหม่ๆนะคะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยก็จะต้องมีความฟูเบานะคะ หรือว่าทำให้มันมีการพองตัวขึ้นนะคะ ทำให้เนื้อขนมประเภทนี้เนี่ยมันจะ สามารถเวลารับประทานแบบอุ่นๆหรือว่าร้อนๆเนี่ยก็จะทำให้รับประทานได้ง่ายนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะคะแล้วก็เนื้อสัมผัสของเขาก็จะยังมีความฟูเบาอยู่นะคะหากเราพักทิ้งไว้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดการยุบตัวนะคะหรือว่าอาจจะเสียรูปทรงไปได้นะคะซึ่งขนมหวานในกลุ่มนี้เนี่ยตัวแรกเลยนะคะที่เราจะยกตัวอย่างนะคะในการที่จะเสิร์ฟเป็นขนมหวานแบบร้อนนะคะก็คือตัวซูเฟล่นะคะ หน้าตาของขนมตัวซูเฟล่นี่ก็คล้ายๆขนมเค้กนะคะแต่ว่าส่วนผสมของตัวซูเฟล่เนี่ยก็คือเป็นขนมที่ทำมาจากกลุ่มของแป้งนะคะแล้วก็ตีกับไข่ขาวซึ่งไข่ขาวเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ขนมเนี่ยมันฟูแล้วก็ พองขึ้นมานะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวไข่ขาวเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่าหากเราปล่อยทิ้งไว้นะคะที่อุณหภูมิห้องมันก็จะเกิดการยุบตัวได้นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยการเสิร์ฟขนมชนิดนี้จึงต้องเสิร์ฟที่อุณหภูมิร้อนนะคะซึ่งขนมซูเฟล่เนี่ยเราก็มักจะใช้ถ้วยเซรามิกนะคะที่สามารถทนร้อนได้นะคะในการที่จะใส่ตัวเนื้อขนมเข้าไปเพราะว่าเราต้องนำเข้าเตาอบนะคะเพื่อที่จะอบกับตัวขนมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาออกมาจัดจานนะคะโดยอาจจะทานคู่กับพวกซอสต่างๆหรือว่าพวกกลุ่มของผลไม้นะคะซอสช็อกโกแลตก็ได้หรือว่าเป็นซอสกลุ่มของซอสวานิลาก็ได้นะคะซึ่งเป็นขนมที่จะต้องเสิร์ฟเลยดังนั้นคนที่ทำงานร้านอาหารหรือว่าที่คิดจะเสิร์ฟตัวซูเฟล่นะคะเป็นตัวขนมเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงเวลาที่จะใช้ในการอบด้วยว่าจะทันพอดีนะคะกับเวลาที่จะแขกจะรับประทานหรือเปล่านะคะหากเราอบมาทิ้งไว้ก็ที่บอกว่ามันจะเกิดการยุบตัวแล้วก็ทำให้เสียรูปทรงได้นะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัวเครมบูเล่นะคะตัวเครมบูเล่ก็จะเป็นขนมที่ไม่ค่อยนิยมเสิร์ฟเป็นขนมเย็นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตัวหน้าขนมเนี่ยเขาจะต้องมีการ burn นะคะให้มันเป็นตัวคาราเมลนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวเครมบูเล่นะคะก็คือเป็นขนมที่เป็นตัวคัสตาร์ดชนิดหนึ่งนะคะก็จะมีส่วนผสมของครีมนะคะไข่แดงแล้วก็ตัวนมนะคะผสมให้เข้ากันแล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะแล้วก็จะเสิร์ฟเนี่ยก็จะทำการ เผาตัวน้ำตาลข้างหน้านะคะด้วยเครื่องทอสนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีสูตรนะคะสำหรับการทำตัวเครมบูเล่นะคะมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะซึ่งส่วนผสมนะคะของการทำตัวเครมบูเล่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวิปครีมนะคะควรเลือกใช้วิปครีมชนิด dairy นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปตีให้ขึ้นฟูแล้วก็ไม่ได้พักทิ้งให้มันอยู่ตัวมากนะคะเพราะนั้นวิปครีมชนิด dairy เนี่ยเขาจะมีความหอมแล้วก็มีความมันมากกว่าชนิด non-dairy นะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องเลือกใช้วัตถุดิบให้ถูกต้องด้วยนะคะเช่นในครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้นำตัววิปปิ้งครีมนะคะไปตีให้ขึ้นฟูดังนั้นเราก็ควรจะต้องเลือกใช้วิปปิ้งครีมที่ถูกต้องด้วยนะคะก็คือใช้ตัว dairy คือทำมาจากนมแท้ๆนะคะทำมาจากนมอย่างเดียวปริมาณที่ใช้นะคะก็คือ240กรัมแล้วก็มีนมสดนะคะเพื่อเพิ่มความเหลวนะคะอีกประมาณ80กรัมนะคะแล้วก็มีไข่แดง60กรัมนะคะหรือประมาณ3ฟองนะคะ น้ำตาลทรายอีก 60 กรัมนะคะ แล้วก็มีเตรียมน้ำตาลทรายนะคะสำหรับไว้โรยหน้าด้วย แล้วก็ควรต้องมีเครื่องทอสด้วยนะคะ ก็คือคล้ายๆกับเป็นเครื่องพ่นไฟนะคะ ที่ เชฟหรือว่าผู้ประกอบอาหารเนี่ยเขามักจะใช้พ่นไฟลงไปบนหน้าอาหาร เพื่อให้อาหารเนี่ยมันเกิดสีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เน้นว่าจะต้องสุกนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมถัดมาก็คือพิมพ์นะคะ ซึ่งเป็นพิมพ์อาจจะเป็นพิมพ์เซรามิกก็ได้นะคะ อย่างเช่นเหมือนในภาพเนี่ยคือเป็นพิมพ์ที่เขาใช้ในการเสิร์ฟเครมบรูเล่แบบดั้งเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะต้องมีตัวกลิ่นวานิลานะคะ ที่จะต้องใส่ลงไปเห็นไหมคะ ในตำรับเนี่ยเราจะพูดถึง วัตถุดิบที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราได้แนะนำไปแล้วเมื่อในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าแต่ละอย่างมีวิธีการเลือกใช้ยังไง แล้วก็ควรซึ่งการทำขนมหวานแบบตะวันตกเนี่ยมันจะมีวัตถุดิบอยู่เพียงแค่ไม่กี่อย่างนะคะ ที่เราจะนำมาใช้แล้วก็รังสรรค์ตัวขนมออกมานั่นเองนะคะ วิธีการทำนะคะ ขนมตัวนี้จะต้องเป็นขนมที่เซตตัวด้วยการอบนะคะ ดังนั้นเราจะต้องเปิดเตาอบนะคะ ทิ้งไว้ที่ 160 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็วิธีการทำขั้นตอนถัดมานะคะ คือเราจะเอาวิปปิ้งครีมเนี้ยไปตั้งไฟก่อน ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะผสมส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำตัวนมนะคะไปใส่ในอ่างผสม แล้วก็นำไปตั้งบนไอน้ำหรือเรียกว่า double boil หรือว่า bain-marie นะคะ เพื่อให้นมเนี้ยมันมีความร้อน หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอานมที่มันร้อนแล้วเนี้ย ผสมกับตัววิปปิ้งครีมนะคะ ที่เราต้มอุ่นๆไว้ แล้วก็ตัวส่วนผสมของไข่แดง แล้วก็น้ำตาลนะคะ ที่เราตีไว้ หลังจากนั้นคนผสมให้เข้ากันนะคะ ด้วยตะกร้อมือ แล้วก็นำไปใส่กลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็นำไปกรองนะคะ เผื่อมันจะมีพวกเศษตะกอนต่างๆอยู่ เราก็จะกรองตัวนี้ออกนะคะ เวลากรองเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเทที่แบบเทต่ำๆนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้ตัวขนมเนี่ยมันมีฟองอากาศมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เทตัวขนมนะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์นะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์เท่าที่เราต้องการที่จะเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพราะว่าขนมตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการฟูขึ้นนะคะ ไม่ต้องเผื่อว่าใส่เครื่องพิมพ์เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมานะคะ ก็คือใส่ให้พอดีกับตัวที่เราต้องปริมาณที่เราต้องการเสิร์ฟได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยส่วนผสมของตัวขนมเนี่ยเนื่องจากจะมีครีมนมแล้วก็ไข่เป็นส่วนมากนะคะ ถ้าเราเอาเข้าเตาอบแล้วก็ไปสัมผัสกับความร้อนโดยตรงเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการไหม้ที่ก้นพิมพ์ได้นะคะ เขาก็เลยจะต้องนำไปใส่ถาดนะคะ ที่มีน้ำหล่ออยู่นะคะ แล้วก็เอาตัวขนมที่เราเทใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยวางลงไปนะคะ แล้วก็นำไปเข้าเตาอบนะคะ ซึ่งอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ก็คือ 160 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลาในการอบค่อนข้างนานนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ความร้อนที่แรงมากนะคะ ก็จะใช้เวลาอบประมาณ 45-50 นาทีจนกระทั่งขนมเนี้ยมันเกิดการเซตตัวนะคะ ซึ่งขนมเนี่ยเมื่อตัวเขาเซตตัวเนี่ยมันจะยังไม่ได้ดูน่ารับประทานเหมือนในภาพนะคะ แต่เขาก็เลยต้องเอาตัวน้ำตาลทรายเนี่ยโรยด้านหน้านะคะ โรยด้านหน้าตัวขนม แล้วก็ก่อนเสิร์ฟเนี่ยก็จะทำการพ่นไฟนะคะ ให้ตัวน้ำตาลทรายเนี่ยมันเกิดเป็นสีน้ำตาลหรือที่เรียกว่าคาราเมลนะคะ คาราเมลในที่นี้คือต้องสามารถ เมื่อเรากระเทาะออกมานะคะ หรือว่าใช้ช้อนเนี่ย ตักลงไปนะคะ ก็คือจะต้องน้ำตาลทรายที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นคาราเมลเนี่ยจะต้องแตกเป็นแผ่นออกมาเหมือนแผ่นกระจกนะคะ ถึงจะเป็นลักษณะที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เวลาทานเข้าไปเนี่ยก็จะสามารถที่จะทานตัวคาราเมลนะคะ แล้วก็จะมีได้เนื้อสัมผัสที่มันมีความกรอบจากตัวคาราเมลที่เรา burn ไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีผสมรวมกับของเหลวที่อบแล้วก็จนเซตตัวแล้วก็คือจะมีความนุ่มแล้วก็มีความหอมนะคะ ซึ่งเป็นขนมที่มีเนื้อสัมผัส 2 แบบนะคะ ในตัวขนม 1 ตัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแล้วก็วิธีการทำนะคะ จะสังเกตว่า วัตถุดิบเนี่ยมีไม่เยอะเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเตรียมแล้วก็สามารถทดลองทำได้นะคะ อีกวิธีหนึ่งหากเราไม่มีเตาอบทำยังไงใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้วิธีการนึ่งได้นะคะ อาจจะต้องใช้ฟอยล์นะคะ ห่อไว้ด้านล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งให้ตัวขนมเนี่ยเซตตัวได้นะคะ ก็ต้องไม่ใช้น้ำเดือดที่แรงมากจนเกินไปด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการทำตัวเครมบูเล่นะคะ ตัวขนมที่เสิร์ฟร้อนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็น ขนมคลาสสิกของฝรั่งเศสนะคะ ก็คือตัวเครปซูเซตนะคะ เครปซูเซตเนี่ยก็คือเป็นขนม ที่ทำมาจากตัวแผ่นแป้งเครปนะคะ แป้งเครปชนิดนิ่มนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับตัวซอสส้มนะคะ แต่ว่าตัวซอสส้มก็จะมีความพิเศษก็คือจะมีการใส่ตัวเหล้าแกรนมาเนียนะคะ ซึ่งเป็นเหล้ารสส้มนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นส้ม แล้วก็มีแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟร้อนๆ ขณะที่เรากำลังทำเครปนะคะ ก็คือทำตัวซอสส้มที่เคี่ยวจนงวดแล้วเนี่ย ก็จะมีการใส่ตัวเหล้าแกรนมาเนียนะคะ หรือว่าหากไม่มีเนี่ยใช้เป็นบรันดีก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะเกิดไฟลุกขึ้นมา นั่นก็คือเมื่อแอลกอฮอล์มันไปสัมผัสกับเปลวไฟนะคะ ก็จะทำให้ไฟลุกขึ้นมา แล้วก็เป็นการเผาหน้าขนมนะคะ แล้วก็ทำให้กลิ่นแอลกอฮอล์เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราเรียกวิธีการนี้ว่าการ flame นะคะ การ flame คือการเผาไฟด้านหน้านะคะ อาจจะทำด้วยบรันดีก็ได้นะคะ แล้วก็ มีการ โชว์เพื่อเป็นศิลปะก็ได้นะคะ เพราะว่าในโรงแรมเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการที่จะสาธิตการทำตัวเครปส้มตัวนี้โชว์ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นการเรียกแขกได้ดีนะคะทำให้ดูน่าสนใจแล้วก็เป็นขนมที่ดูทำออกมาแบบสดใหม่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงถัดไปนะคะ เราจะมีวิธีการทำตัวเครปส้มเนี่ยมาฝากกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของขนมที่เสิร์ฟโดยอุณหภูมิที่จะต้องแบบเสิร์ฟร้อนหรือว่าเสิร์ฟอุ่นนั่นเองค่ะ